สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับผมตั้มนะครับ มาเปิดช่องเจ๊โอ๋เขายายดาส่งความสุขและความอร่อยนะครับ วันนี้จะมาเปิดคลิปนะครับ มีคลิปเทคนิค เพื่อให้เพื่อนๆได้รับทราบนะสำหรับเพื่อนที่ ตอนนี้นะครับเริ่มมีการใส่แจ็คเก็ตกันนะหรือใส่ประแจนะใส่กุญแจให้เพื่อนๆที่เข้ามาในไลฟ์สดนะครับ ผมจะมีเทคนิค บางอย่างมาแนะนำนะครับ เพื่อที่จะป้องกันนะครับ ป้องกันการที่มีเพื่อนมาวางลิงก์ที่ผิดกฎนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดการที่หลังบ้านเลยนะครับ แล้วก็ จะ เพิ่มเติมเทคนิคอีกนิดนึงนะครับ เวลาการถอดเสื้อจากหลังบ้านทั้งหมดเลยนะครับ ถอดเสื้อแจ็คเก็ตให้เพื่อนๆนะครับ หรือถอดกุญแจนะครับ จากหลังบ้านทั้งหมดได้เลยนะครับ ที่เดียวเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไป ครับเข้าที่ Google Chrome เลยครับ ไปที่หลังบ้านแล้วนะครับ ก็คือ YouTube Studio นะครับ หรือหน้าแดชบอร์ดเราเองนะครับ แล้วก็ไปที่ รูปฟันเฟืองนะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ เข้าไปเลยที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็จะไปโผล่ที่การตั้งค่านะครับ เราก็ไปที่แถบชุมชนนะครับ แถบชุมชนนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวนะครับแถบชุมชน แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างคือการบล็อกลิงก์นะครับ เราก็ไปติ๊กตรงนี้เลยนะครับ การบล็อกลิงก์นะครับ ก็จะเป็นการบล็อกแฮชแท็กหรือบล็อกและบล็อก URL นะครับ URL ที่ผิดกฎชุมชนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว YouTube ก็จะ จัดการไว้ตรวจสอบนะครับ อันไหนที่ผิดกฎนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ และเดี๋ยวอีกผมอีกจะแถมอีกหน่อยนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใส่แจ็คเก็ตแล้วมีการกังวลว่าอยากจะถอดแจ็คเก็ตนะครับ ก็สามารถถอดได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ เลื่อนกลับขึ้นไปบ้านแน่เห็นไหมครับ อันนี้รายชื่อคนที่ถูกใส่แจ็คเก็ตนะเราก็มากดกากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับ กากบาทด้านนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการถอดแจ็คเก็ตทั้งหมดนะครับ เพียงเท่านี้นั่นเองนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับ ได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ได้รับชมกันไปแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ หรือท่านใดยังมีข้อสงสัยใด ๆ ก็สามารถ ทักทายพูดคุยกับผมได้นะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับ หรืออยากจะสอบถามเรื่องอะไรก็มาในไลฟ์สดผมได้นะครับ ผมก็จะไลฟ์สด พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาโดยประมาณฮะ สองทุ่มครึ่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องเจ๊โอ๋เขายายดาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกัน